บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด
ถ้าประยุทธ์ไปไม่ไหวนะครับเพื่อไทยนี่พร้อมพิสูจน์แล้วว่าในห้วงเวลาที่ผ่านมาการบริหารงานของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ในรอบที่เคยเป็นรัฐบาลแต่เห็นได้ว่าเวลาในสถานการณ์วิกฤตพรรคเพื่อไทยเองสามารถกอบกู้สถานการณ์ได้อย่างดีการระบาดของเชื้อไข้หวัดนกเหตุการณ์ที่เกิดสึนามิที่ภาคใต้นะครับแต่เห็นได้ว่าเหตุการณ์สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ และที่สำคัญนั้นก็คือว่าสามารถฟื้นฟูประเทศกลับมาด้วยความรวดเร็ว
นี่คือคำประกาศของเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนายประเสริฐจันทรรวงทองซึ่งได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวหลังจบศึกอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปีงบประมาณปี 65 ที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมเป็นรัฐบาลหากประยุทธ์ไม่พร้อมรวมทั้งยังงัดผลงานการจัดการกับวิกฤตของชาติตั้งแต่เมื่อครั้งยังเป็นพรรคไทยรักไทยในสมัยรัฐบาลทักษิณทั้งการแก้ปัญหาคลื่นยักษ์สึนามิการแก้ปัญหาไข้หวัดนกระบาดอย่างไรก็ตามเรามาดู2ผลงานที่เลขาพรรคเพื่อไทยนำออกมาพูดถึงในครั้งนี้ดีจริงสมกับราคาคุยหรือไม่ เริ่มกันที่การแก้ไขหวัดนกระบาดในขณะนั้นรัฐบาลทักษิณถูกวิจารณ์อย่างหนักเนื่องจากได้ปกปิดข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการระบาดและยังสร้างภาพด้วยการกินไก่โชว์กระทั่งมีผลการตรวจเชื้อในห้องแลบของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ออกมายืนยันว่ามีผู้ป่วย2รายติดเชื้อไข้หวัดนกที่อยู่ในข่ายต้องสงสัยอีกนับ10รายคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในขณะนั้นจึงต้องออกมาแถลงยอมรับความจริงว่าเกิดโรคไข้หวัดนกระบาดในไก่ของไทยและติดเชื้อไปสู่คน สรุปสุดท้ายการระบาดตั้งแต่ปี 2547 ถึงปี 2549 มีคนไทยสังเวยชีวิตไป 16 ศพ ต่อกันที่การแก้วิกฤตคลื่นยักษ์สึนามิถล่มจังหวัดฝั่งอันดามันในปี 2547 แม้ในเวลานั้นนายทักษิณจะได้รับคำชื่นชมจากหลายฝ่ายว่าแก้ไขสถานการณ์ได้ดีแต่ต่อมาพบว่ารัฐบาลทักษิณอาจทราบอยู่ก่อนแล้วว่าจะมีคลื่นยักษ์แต่ไม่แจ้งให้ประชาชนทราบล่วงหน้าเพราะนายสุวิทย์คุณกิติอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในสมัยรัฐบาลทักษิณได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าตนเองยังเสียใจมาจนถึงทุกวันนี้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์ไม่ยอมออกข่าว Breaking News ก่อน 8 โมงเช้าวันที่สึนามิถล่มภาคใต้ตอนนั้นมีเวลาเกือบ2 ชั่วโมงที่จะอพยพคนได้ปิดท้ายด้วยสถานการณ์วิกฤตของประเทศที่เลขาธิการพรรคเพื่อไทยเลือกที่จะไม่กล่าวถึงก็คืออุทกภัยน้ำท่วมปี 54 ที่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์น้องสาวของนายทักษิณได้บริหารจัดการน้ำผิดพลาดจนสร้างความเสียหายครั้งใหญ่ต่อประเทศและชีวิตของประชาชนมีคนไทยได้รับผลกระทบประมาณ 12.8 ล้านคนเสียชีวิตมากกว่า 800 คนด้านธนาคารโลกได้ประเมินมูลค่าความเสียหายในครั้งนั้นสูงถึง 1.44 ล้านล้านบาท ทั้ง 3 สถานการณ์วิกฤตของประเทศคงเป็นสิ่งสะท้อนได้เป็นอย่างดีว่าพรรคไทยรักไทยเรื่อยมาจนถึงพรรคเพื่อไทยมีฝีมือในการจัดการกับวิกฤตของชาติได้มากน้อยเพียงใด